เดี๋ยวจะให้ถุงยังชีพมอบเงินแล้วก็ออกไปเลยถุงชีพมอบเงินแล้วออกไปเลยถุงชีพอยู่ท้ายรถแล้วถุงชีพใส่รถให้มอบเงินออกไปเลยพรุ่งนี้ข่าวดีน้อง ทับทิมเจอน้องทับทิมพี่ท็อปพี่ไทยแน่นอนนะครับ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้แท็กซี่ได้เจอแน่นอนแล้วก็กลางวันใครที่มาร่วมลงทานพรุ่งนี้เจอแน่นอนน้องทับทิมพี่ไทยนะครับแล้วก็พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับได้เจอแน่นอน ใครถามว่าผมไปรับน้องมาหรือยังผม เอาไป5 นาที ผมจะไม่คุยด้วย5 นาที ผมบอกไปแล้ว ข้อมูลทั้งหมดผมบอกไปตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าเดี๋ยวเปลี่ยนนายจะต้องมาที่นี่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนนายจะต้องมาที่นี่แต่ไม่ใช่วันนี้ เดี๋ยวเราไปรับนะ โอเคขอบคุณครับโยนมาเลยเดี๋ยวผมไปดูให้5 นาที5 นาที5 นาทีนี่ผมไม่คุยกับเขานะไม่ใช่ว่าผมอะไร5 นาทีอย่าคิดเยอะแยะอย่าคิดเยอะแยะนะ ชอบคิดกันเยอะแยะอะไรไม่รู้นะ เอาให้ผม10 นาทีเหรอ <laughs> เอาผมตอบให้ไม่ต้อง5 นาทีหรอกผมอย่าเล่น ยังไม่ไปเดี๋ยวไปรับแล้วกลับบ้านเลยนะครับเดี๋ยวเป็นนายต้องรับแล้วกลับบ้านเลยไม่มานี่เพราะว่าไม่สะดวกบ้านหลังนี้ยังไม่เสร็จบ้านหลังนี้ยังไม่เสร็จแล้วก็หลัง3 หลังนั้นมีคนนอนนะครับไม่สะดวกแล้วกัน ไม่สะดวกแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามช่องนี้ไว้พรุ่งนี้จะไลฟ์ยาวๆนะครับพรุ่งนี้จะไลฟ์ยาวๆสลับกับช่องพี่บินนะครับช่องของบิณฑ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็ทั้งในแอปฟ้าแอปดำได้หมดแอปแดงด้วยนะครับตอนเช้านะครับมาดูกันแล้วก็จะมีขึ้นโดรนมีดูภาพสวยๆ นะฮะ เมื่อคืนนะครับขอบคุณ ขึ้นไปถึง25กำลังใจของผมคือตี 2ตี 3ประมาณตี 2ตี 3มีคนนะครับ ผมเปิดไลฟ์มีคนเข้ามาดูผมและส่งผมกลับบ้านอย่างปลอดภัย นั่นคือกำลังใจของผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆเลย นะอยากเห็นอะไรจ๊ะ เดี๋ยวได้ดูแน่นอนตี 3 กว่าคุณน้ำหนึ่งขอบคุณครับพี่ยอด มานานยังเพิ่งเข้ามาครับเพิ่งเปิดไลฟ์ ผมเปิดไลฟ์เพราะว่าผมตามหาเจ้าของรตล นะครับเขาโอนมาโยนมาเรียบร้อยแล้วแต่ผมหาเขาไม่เจอนะครับผมไลน์มันบ้านเขียวมันเยอะมาก ผมก็เลย เปิดไลฟ์เพื่อจะหาเจ้าของนะครับทักผมก็มาทักผมก็มาใครยังไม่ได้โยนมาแล้วแต่ยังไม่ได้รตลไปเดี๋ยว ทักมาผมจะถ่ายรูปส่งไปให้ไม่ต้องกลัวเก็บไว้ให้แน่นอนอย่างดีแน่นอนไม่ต้องกลัวเรื่องโกงไม่มีโกงบัญชีนี้แน่นอนแต่ผมจะลวนๆหน่อยตอนนี้เพราะว่าผมโอ้โหหลายอย่างเลยนะครับตอนเนี้ย เดี๋ยวผมดูให้ไม่ต้องกลัวยังมีคน นะ ผมไม่ได้ประสานไปทางสวพ FM91 นะปีนี้ผมไม่ได้ประสานผมว่าเดี๋ยวเขาบอกกันต่อๆไปอ่ะเขาคงรู้กันแล้วล่ะ พักผ่อนบ้างครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่ยอด ไปรับเสียกี่โมงถามอีกแล้ว คุณแอนถามอีกแล้วเอาไป5 นาที ยังไม่รับครับยังไม่รับเดี๋ยวรับปั๊บ กลับเข้าบ้านเลย รับปั๊บเข้าบ้านเลย วันนี้เสียออกพรุ่งนี้นะเสียมาแน่นอนแต่กดง่ายๆนะครับในการเจอเสียนิดเดียวนิดเดียวอย่าดึงเขาแรง เดินเข้ามาทักภาพถ่ายรูปแล้วออกแบ่งกันแล้ววนมาใหม่ไม่ว่ากันนะครับเราถือว่าทุกคนรักเสียทุกคนชอบ เป็นนายเราไม่ว่ากันเราไม่หวงไม่ห้ามแต่ นิดนึงนะ เขายังเจ็บเขายังเครียดอยู่นะครับเขายังเดินไม่ได้วันนี้ผมนั่งประกอบรถทั้งวันเลย นะเดี๋ยวจะให้ เจอเสียกันให้เต็มที่นะครับแต่อย่าดึงเขามาอย่าจับเขาแรงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้หวงนะครับเพราะความที่เราไม่รู้เนี่ยเราจับเขาแรงจนเขาเดินไม่ได้เนี่ยนะ ขอบคุณนะครับที่เข้าใจนะครับแล้วก็แม่ๆนะครับ พี่พรมาพี่พรพี่มนใช่ไหม สวัสดีครับ อยู่ท้ายถนนครับ อยู่ท้ายถนนครับ คม นี่ครับ เราปล่อยให้เข้าแล้วนะเราปล่อยให้เข้าแล้วนะ เราปล่อยให้เข้าแล้วนะ นี่ครับบรรยากาศนะครับนี่บรรยากาศวันนี้นะครับพรุ่งนี้เจอกันได้เจอกันได้ เดี๋ยวผมไปเอาแว่นก่อนนะ ขว้างลานขว้างมาก ใครที่ยังไม่ได้นะรีบทักผมกลับมานะผมไม่อยากให้ค้างคานะครับเพราะว่า ผมเขียนชื่อไว้หมดทุกแผ่นเลยนะครับไม่มีแน่นอนจะไปเปลี่ยนเปิดผมบอกจะเคลียร์กันให้มันจบก่อนมันออกเลข เคลียร์กันให้จบก่อน แปะ ไอ้แปะ กุญแจ เปิดรถดิเอาแว่น ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ นี่ครับพรุ่งนี้เนี่ยจะมีโรงครัวของมูลที่โลกตันยูผัดไทยนะครับ แล้วก็ กะเพรา นะครับแล้วนี่ก็เป็นโรงทานสำหรับแม่ๆเป็นนายที่เขาจะมาออกร้านเลี้ยงนะครับออกร้านฟรีนะครับฟรีพรุ่งนี้จะไม่มีอะไรเสียเงินนอกจากเสื้อเปลี่ยนนายเท่านั้น นะ พรุ่งนี้มาซื้อเสื้อเปลี่ยนนายได้ที่ หน้างานเลยมีแน่นอนกดยักษ์แปะ ใครอะ ตลกแล้วหมดแล้วเมื่อวานกินข้าวไง เอาช่วยไม่ได้จ่ายทำไมอะ แป๊บนะครับแป๊บนะครับ นี่แม่เปลี่ยนนายเข้ามากันแล้วนะ ผมให้ดูผมให้ดู ผมให้ดูผมให้ดูแม่เปลี่ยนนายเข้ามานะเนี่ยเขานั่งตามผมอยู่ มาตอนนี้อ่านถนัดละ พาไปดูแม่ๆหน่อย จัดให้
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
เด็ดไปเรื่อยครับ เขาเรียกอะไรเด็ดมาก
เด็ดมากเด็ดเหลือเกิน
เดี๋ยวทำไมไม่เป็นไร นะครับสวัสดีครับสวัสดีบ้านทรงไทย นี่บ้านทรงไทย นี่ แม่ดูสู้ๆ FC ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำแป๊บ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
ข้างล่างผมเอาสองปูน อันนี้เสาปูนแสนกว่า
จะรีบกลับไปไหนเนี่ย
คนเรามีงานมันก็ต้องกลับไปทำงาน
เวลานี้ก็มีงาน
หาเงินเลี้ยงเมียตัวนี้ เอาไปทำอะไร ปักมันไม่ขึ้น โอ้ยที่บ้าน ความแดงนะ
เป็นบ้านรับรองสำหรับผู้ใหญ่ที่จะมา
นี่ไงเอาโยนเนี่ยเหลียวไอ้ปันเนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้น เนี่ยโยนเนี่ยเหลียวล้างเนี่ย กะเพรา
ผมกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วมาไปห้องน้ำก็ถามหากัน นี่ครับนี่ครับเรือนไทยหลังนี้นะครับนะ35ใบเทาใช่ไหมไม่ใช่ดิ310,000ใบหมื่น350ใบเทาใช่350ใบเทาประมาณนั้น นะครับอยู่พิษณุโลกครับ นี่
นิคมกองอำนวยการร 2
รีวิวให้ดูเลยรีวิวให้ดูเลยนะครับ นี่ติดตั้ง3วัน นะครับทา ให้เรียบร้อยมาประกอบยกมาประกอบนะครับยกมาประกอบ
นิคมกำลังคุยกับใครไม่รู้ว่าตำรวจครับนึง
นี่ครับ350ใบเทา
ทราบ
สวยไหมครับสวยไหมครับ
ความรายการเรียกแล้ว01
สวยไหมครับสวยไหมครับ
2เนี่ย
เขาทายังเนี่ย
2กองอำนวยการ
เขาทาแล้ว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 ตรงนี้แล้วกัน ทาแล้วเขาทาแล้วเขาทาแล้ว
แจ้งข้อมูลตรงนี้กองรายการร35จากบัตรแท็กซี่ รับทราบเกี่ยวกับค่ำคืน
สวยไหมครับ
มีอะไรว่าผมเข้าไม่ได้เนี่ย ว่า2828 ข้อความ
เป็นไงครับ 350ใบเทาไม่แพงนะครับไม่แพงนะครับ สนใจทักได้สนใจมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวให้เบอร์ไป นะครับรีวิวให้เพราะว่าสวยนะครับผมว่าความสวยเลยรีวิวให้ นะครับไม่ได้อะไรจากเขานะครับเราก็ สวยนะครับสวยสวยนะครับ35ใบเทาพี่ครับ เดี๋ยวใจเย็นอย่าพึ่งผมยังตอบไม่ได้ผมบอกว่าให้ไปนู้น
201กองรายการร2 เนี่ย
ไม้สักครับไม้สักไม้สัก
2กองอำนวยการ
ไม้สักไม้สักนะครับไม้สักนี่
ประชาสัมพันธ์แท็กซี่คันที่หนึ่งมารับบัตรที่กองรายการด้วยเถอะ
เดี๋ยวเก็บของแล้วจะ
กองอำนวยการรถบ้าน
ถ่ายดูสวยๆเลยครับ
เข้าไปแล้วดูด้วยครับรถบ้านหาที่จอดรถบ้านด้วยครับรถบ้าน
พิษณุโลกครับ เดี๋ยวถ้านะครับใครสนใจลองทักมาแล้วเดี๋ยวจะให้เบอร์ไปนะครับ สวยๆนะครับถือว่าโอเคเลย นะครับพร้อมติดตั้งนะครับพร้อมติดตั้งนะครับเนี่ย
ประชาสัมพันธ์ดารา2เลยครับน่าจะใช่ของดารา2
มาแล้ว มีรถบ้านมาอีกหนึ่งหลังครับ แจ็คดูให้หน่อยแล้วลุงปักเสียบไปเขาเลย ไปไหนไปไหนเข้าไหน
เข้านี่เลยครับ
เอาคุณแม่ขับเองด้วย พี่เปิ้ลสวัสดีครับพี่เปิ้ลมาพี่นี่มาดูสบายกันเองเลย
คูปอง
เอาตรงไหนดีเอาตรงไหนดี
คืนนี้แม่จะนอนในนี้ใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยว
ลงครัวเลยเป็นลงครัวเลย
แม่จอดตรงนี้ก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยวรอคันหกล้อออกแล้วจะได้เข้าไปมันจะได้ใกล้
เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้
ครับผม
ปูอะไรนะ
ไม่ ลูกพี่ให้จอดฝั่งนู้นนะ
เดี๋ยวพี่
ไปจอดยาวเลยนะ
อะ
เขาจอดยาวเลยนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเราตก
ไม่เพราะพรุ่งนี้เขาต้องจอดยาวบอกแม่จอดยาวไปจอดข้างกันเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวฝั่งนู้นก็มีคนนอน เพราะว่าเดี๋ยวไฟจะไปอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวบอกแม่ทีเดียวเลยที่อาทิตย์บอกพี่เปิ้ลเลยบอกเรียกพี่เปิ้ล
เดี๋ยวขึ้นไฟอีกอันหนึ่ง บอกพี่เปิ้ลให้เปิดแบบนู้น
บอกพี่เปิ้ลเลย
กองอำนวยการทราบ 1850
นี่คือบรรยากาศครับนี่ ผมอยากเห็นบ้านเลยครับ บ้านเป็นนายเหรอครับนะป้ารับรองนะเป็นนายจะแต่วันนี้ยังอยู่ไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ติดแอร์ นะ นี่ร้านเอบ้านน็อกดาวน์นี่ผมให้ผม นี่ครับ พิษณุโลกนะ สวยมากสวยมากคึกคืน โอ้น่ามาครับกว้างมากกว้างมากอยากให้มานะ เอาหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า แม่จะได้ขึ้นง่ายๆนั่นแหละสวยๆเลย นี่คือบรรยากาศนะครับ ทำไมมีลางานไม่ได้ทำไมลางานไม่ได้นะครับลูกชายต้องนอนแอร์ใช่ไหมใช่ครับ น้องทับทิมมาแล้วเดี๋ยวเนี่ยน้องนะดูน้องทับทิม เอา1,000คูณไป350,000เอาผมพูดอย่างนี้เลยกัน จบไป อยากไปจังมาสิครับมาเลย อยากไปมาสิครับคุณแอนมาเลยผมก็อยากคุณแอนมานะครับ มาสิมาสิ พี่เปิ้ลแม่ของน้องทับทิมนะเราเรียกกันพี่เปิ้ลนะครับรถไม่มี นั่งรถไฟฟ้ามา โอ้โหเขาไม่ได้รู้เลยแล้ววันอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมต้องคุยกับกระทรวงแรงงานใหม่แล้วว่าใครที่จะมาทำมาตั้งรกรากทำงานหากินในเมืองไทยคุณต้องสำนึกว่าที่นี่คือแผ่นดินสยาม นะวันเกิดของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นะ หรือว่าวันสวรรคตของ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9อะไรที่เกี่ยวกับราชวงศ์หรือวันสำคัญต่างๆวัน เกี่ยวทางศาสนาคุณต้องให้ความสำคัญด้วย
อาจารย์อาทิตย์พลาดแล้ว นะ อาจารย์อาทิตย์น่าจะให้แม่แอบไปริมนู้นหน่อยทีนี้เปิดประตูลงน้ำเลย
ทำไม เฮ้ยบอกเขาอยากถอยอีกนิดดิ
ช่วยเลย
เดี๋ยว ผมบอกแล้วเนี่ยมันไม่มีจิตสำ ใครเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเนี่ยกระทรวงแรงงานมาอยากจะเรียกมาคุยอยากจะ เนี่ยดึงถอนผมทีละเส้นอ่ะให้หมดหัว นะมีหัวไว้ใส่ผมอย่างเดียว นะ ทำไมไม่คิดเยอะๆคิดตระหนักเยอะๆนะในสิ่งที่ ทิศนอกอ้อมหลังเดี๋ยวคนเหยียบสายไฟ ที่ต้องอ้อมชายป่าไป นี่ครับ น้องทับทิมครับน้องทับทิมสวยไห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 ม พอไหมพอไหม เอาไม่พอมีสายมีสายมีสาย ของเราไอ้ของคันนู้นด้วยนะ คันนู้นเดี๋ยวพี่ไทยเขาน่าจะนอนมั้ง คันนู้นให้พี่ไทยก็ได้ ครับ
ถ้ารถไฟเขามีสายไหมอะคะ
น้องทีมสายหมดใช่ไหม
ของถ้าที่มีเดี๋ยวเอา
ถึงไหมถึงไหม ขยับไหมขยับไม่แม่ พี่เปิ้ลถ้าขยับไปมันจะเปียกไหม ฝั่งนี้ เดี๋ยวนะครับผมดูให้แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวนะ อาทิตย์ โลไปเอาสายเรามาดีกว่าเพราะไงก็ต้องเราก็ต้องใช้ด้วย เราสายเรามาดีกว่า
น้องทัพทีมอย่าเพิ่งเดี๋ยวคุณแม่ถอยหลังมาอีกเพราะเดี๋ยวเขาจะได้ไม่ต้อง
ใช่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 ครับเพราะว่าถอยไปหน่อยมันเปียกเพราะเดี๋ยวลงเวลาลงจากบ้านจะเปียกนะครับ ถอยให้พี่เปิ้ลถอยมาหน่อยครับ เดี๋ยวผมเอาโลมาเสียบดีกว่า มันจะได้ใกล้ผมมีปลั๊กพ่วงมาอยู่
งั้นแม่ถอยเดี๋ยวลูกจับสายไฟให้
ครับ นี่ครับทีมนะครับมาถึงแล้วขอบ <laughs> ทีมนะครับ เฮ้ย เปลี่ยนนางมาด้วยใช่ไหมครับมาด้วยอ้าวได้เจอเปลี่ยนนางด้วยครับ เปลี่ยนนางมาด้วยเปลี่ยนนางมาด้วยมา ตรงมาเลยครับ ตรงมาเลยครับตรงมาเลยครับตรงมาเลยตรงมาเลยครับ ไปครับ ไปถอยไปอีกได้ครับจะได้เดินง่ายๆถอยไปอีกนิดหน่อยครับ โอเคครับพอครับนะจะได้เดินง่ายๆครับ อยากไปจังเลยค่ะมาครับเย่ๆได้เจอเปลี่ยนนางด้วยเนี่ยเดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวได้เจอรอเลยรอเลย ได้เจอเปลี่ยนนางด้วย เดี๋ยวก่อนคุณยอด กลุ่มเนี่ยมันเต็มแล้วเดี๋ยวผมจะตั้งให้อีกกลุ่มนึงเดี๋ยวผมขอเวลาว่างตอนนี้ผมไม่ว่างจริงขอโทษทีขอโทษทีพี่พรเขาก็ไม่ว่างนะครับคนที่ดูแลอย่างแม่หนึ่งเขาก็ไม่ค่อยว่างนะครับเขาไม่รู้หรอกเพราะว่าทุกคนมาเป็นเพื่อนผมหมดถ้าตั้งกลุ่มแล้วมันก็ยกเข้ากันไปเข้ากันมามันก็เป็นกลุ่มซ้ำนะครับคนที่เคยเข้าก็จะเข้าทุกกลุ่มไม่ได้นะครับข้อมูลมันเหมือนกันเดี๋ยวมา มันก็เต็มอยู่ดีถ้ากลุ่มซ้ำกันมันก็จะเต็มอยู่ดีผมเลยบอกว่าเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้ใจเย็นใจเย็นขอโทษทีนะครับแป๊บนึง เป็นนายยังไม่มาครับเป็นนายจ้าจะกลับบ้านนะครับเดี๋ยวรับกลับบ้านนะครับเพราะว่าอาจจะมาเช้าพร้อมพวกผม นะเดี๋ยวดูรอดูเปลี่ยนนางหน่อยนะ รอดูเปลี่ยนนางหน่อย บางคนก็อยู่สองกลุ่มเลยนะ ผมเลยบอกว่า ขอตัวสักครู่เชิญครับคุณแอนเชิญครับ นะสวัสดีครับตั้งรอไหมตั้งอะไรรอจ๊ะ พ่อไปรับมายังไม่มาครับวันนี้ไม่ได้นะไม่ได้มาไม่ได้มาไม่ได้มาเปลี่ยนนายไม่ได้มานี่
แม่จอดนี่เปล่า
พี่ท้อไปจอดนี่
สายปลั๊กแม่ยาวเปล่า
ยาวเขาขยับแล้วมีปลั๊กพ่วงไม่ต้องกลัว ไปไม่พอ
ไปตรงนี้ตัวป่ะ
ฮะ ดีดิ
เดี๋ยว
ดีไหม
ตั้งให้ดู
ใช่
เดี๋ยวดูฝนก่อน
ไม่เดี๋ยว ทิศเอาโลมา
พระโขนง01กองอำนวยการม2เลย
พ่วงโล
อ๋อนี่มานะ ไม่แยกตรงนี้ได้เราวายมาแยกให้
ว 2 กองอำนวยการ
อ๋ออันนี้ไฟอย่างไหนอันนี้ไฟอย่างไหน
นี่ไปอย่างนี้
ไปตู้ใช่ไหม
ไปตู้
ช่วงนี้
เดี๋ยวนี้ไปนู่นไงไป
เอาลงไปดีกว่า
129 ใน
อะ
เพื่อผมฝนตกนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวผมจะมาตั้งนี้ดู
ได้ครับ
ตรงนี้
ยังครับยั
29 ครับ
งใครตอบให้ผมทีนะบางทีผมไม่อ่านเดี๋ยวเขาจะอารมณ์เสีย
35 ช่วงปากทาง รอรับลูกค้า
ผมยังไม่ได้ไปรับนะครับยังไม่มีวันนี้ไม่ได้ไปรับนะครับวันนี้ยังไม่ได้ไปรับมานี่เดี๋ยวจะรับกลับบ้าน
28 28 28ครับ กองอำนวยการ1858
นะครับ
บางทีน้อย22กองอำนวยการแบบ 22ว่ามา
ขยันพูดด้วย ขยันพูดด้วยนะ
โอเคเรียกว่า16บางทีน้อย10กองอำนวยการ
ครับขอบคุณครับ อากาศดีไหมงี้ จริงๆแล้วมันมืดแล้วนะเนี่ย ยอดรับเสียนาย ใช่รับกลับบ้านครับไม่ได้มานี่ครับ
รอรับอยู่ มาก็ได้
นี่พี่ไทยครับพี่ไทยมาแล้ว
เข้ามาปุ๊บก็โทรบอกพี่พี่จะได้เดินมาได้ ไม่มาจอดแล้วโทร
กองอำนวยการ พนม01
เอ้าพี่จะได้
สองมังหนอง01แกน
โทรตามโทรตามโทรตาม
ช่วงนี้ มีเม็ดฝนตกปล่อยๆปล่อยๆเริ่ม
ทิศเดี๋ยวหาอะไรมาคุมด้วยนะคุมปลั๊กด้วยนะ
ทราบรับแจ้งมาแล้วหนอง01แจ้งมีน้ำฝนระดับหนึ่ง การบริการ18
สุดยังสุดแล้วอ่ะ
สุดยังสุดยัง
สุดแล้วใต้รถเลยใต้รถเลย
โอเค
ที่ใครอยู่ปากทาง
ดึงกลับมา นี่ฮะ
ตรงนี้ว่างปากทางว่างตรงนี้ว่าง
เจ้านายนอนนี่ไหมครับ
นอนแล้ว
เดี๋ยวจัดให้ครับบนนี้ ครับนอนเจ้านายบนนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะได้นอนไหน
น้องเก๋เขาจัดให้ที่นู่น
นอนโรงแรมไม่มีใครนอนนอน
ไม่มีเหรอ
ผมพี่ท็อปเขาไม่ได้นอนนี่ ก็ไม่มีก็พี่นอนนี่อะไรมั้ง เพราะน้องทัพทีมนอนไหนครับ
เปิดไว้นะปิดก่อนนะเพราะยุงเยอะ
ทัพทีมนอนนี่ อ๋อพี่ เจ้านายหน้านอนนี่ นี่รถบ้าน แต่พี่ทิศเดี๋ยวเสียบไว้ให้ก่อนเผื่อพี่ไทยเขาเปลี่ยนใจนอนนี่ <laughs> นอนข้างๆคนละคันครับ
พี่ยอด เสียบไปหน่อยดิ
อันไหน
วัดไฟ
มีวัดไฟป่ะมีเรามีที่วัดไฟป่ะเดี๋ยวไปยืมเข้ามาไปยืมเข้ามา
กองบริการ
นอนรีสอร์ทใช่ไหมพี่
ใช่ เปิดรีสอร์ท
ครับ
2 1 0 1
เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่เป็นไร ไปไทยเขาไม่แน่นอน
test เสียง test เสียง test เสียง
ฝนตกนะครับเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เจอกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ
กองบริการ1901
อะไรนะ ส่งไอศครีมให้จะได้ มาสิมาสิมาสิใครจะส่งมาส่งมาเลยใครอยากเลี้ยงไอศครีมพรุ่งนี้มีไอศครีมเป็นไอศครีมตักนะครับไอศครีมแท่งไม่มีนะถ้าใครอยากเลี้ยงไอศครีมแท่งก็ได้นะครับก็ได้หมดไม่มีปัญหาอยากเลี้ยงอะไรจัดมาเลยนะครับส่งมาวางกองมาให้ไรเดอร์มาส่งได้หมดถือเป็นโรงทานแล้วเดี๋ยว บอกผมเดี๋ยวผมจัดการให้ผมหาวางให้นะครับ โอเค ปวดหัวครับปวดหัว <laughs> ต้องเป็นคนปักตะไคร้ใครจะปักตะไคร้
ผมเห็นนั่นเองตายกินก็อยากกินนั่นเลย
โอ้โหมา โอ้โหมากินได้
ฝนลงครับฝนลง
สามหม้อนะโอ้โห ข้างหน้าฝนตกเปล่าตก
เฮ้ยใครไปยกมาเนี่ย
ผมอ่ะ
พี่ให้มา
ถามสจอร่อยไหมต้องถามสจ ทีหลังจะไม่
กินกันทั้งวันครับกินกันทั้งวันตั้งแต่10 โมงเป็นต้นไป10 โมงเป็นต้นไปนะครับช่วงเช้าอย่าเพิ่งมารถมันจะติดเพราะว่าแท็กซี่เยอะมากแท็กซี่คันที่1มาแล้วอ่ะ แท็กซี่มาแล้วนะครับใจเย็นๆนะครับ
แม่ ไปปะ
ฟ้ามืดมากนะครับแบตหมดแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันพรุ่งนี้ผมไลฟ์หาที่ 14/4 ใครนั่งรถมาเองมี